หากมีคนเสียชีวิต ญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านชาวมอแกน ก็จะมีการเฝ้าศพ เพื่อไม่ให้ญาติพี่น้องเศร้าโศกเดียวดาย บางทีก็เฝ้ากันคืนเดียว หรือ 2-3 คืน แล้วก็นำศพไปฝัง หากเสียชีวิตในเรือ ก็จะเดินทางไปเกาะที่ใกล้ๆกับที่ครอบครัวคุ้นเคย หรือถ้าหากสุสานที่เคยมีสมาชิกในครอบครัวฝังอยู่ไม่ไกลนัก ก็จะนำศพไปฝังที่สุสานนั้น ลุงซาลาม่ากล้าทะเล เล่าให้ฟังถึงรายละเอียดของการเฝ้าและฝังศพไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2543 ดังนี้ เมื่อพวกเรามอแกนเสียชีวิตลง ก็มีการเฝ้าศพ 2 หรือ 3 คืน เวลากลางคืนจวบจนถึงเวลาเช้า มีการร้องการรำ วันต่อมาก็นำศพไปสุสาน ก่อนที่จะขุดหลุมฝัง ต้องขอเจ้าที่เจ้าทางก่อน แล้วค่อยนำโลงศพหย่อนลงไปในหลุมที่ขุดเอาไว้ แล้วเอาข้าวสาร น้ำ สร้อยคอ พริก ถ้วยชาม หม้อข้าว ข้าวของต่างๆของผู้ตายวางลงไปด้วยให้ครบถ้วน สุสานเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวมอแกน เพราะถือเป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณบรรพบุรุษ ดังนั้นไม่ควรเข้าไปรบกวน นอกจากจะมีการฝังศพ หรือแวะไปแสดงความเคารพต่อดวงวิญญาณเหล่านั้น เมื่อไปถึงที่สุสานก็มักจะนำยาเส้น หมากพลู ไปวางที่หลุมศพของญาติพี่น้อง หรือศาลโต๊ะหมอ เพื่อเป็นการบอกกล่าวในการขอเข้ามาในพื้นที่ และเพื่อแสดงความเคารพ ผู้คนกลุ่มต่างๆ มักจะมีธรรมเนียมปฏิบัติต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แตกต่างกันออกไป ซึ่งล้วนแล้วแต่ทำเพื่อการแสดงความเคารพต่อสถานที่แห่งนั้น